ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปอนก็จะมาแนะนำยาสตรีหลักเซาก็คือตัวนี้เลยนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นต้นตำรับความสาวจากตำนานวังหลวง สูตรลับต้นตำรับสมุนไพรราชวงศ์จีน เพื่อคงความสาวให้เหนือกาลเวลา เหมาะกับสุภาพสตรีที่อยากดูแลสุขภาพร่างกายให้สวยสดใสจากภายในสู่ภายนอก เมื่อเลือดลมดีภายในก็ดีสุขภาพดีผิวพรรณก็จะดีนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่
เป็นภาวะโลหิตจาง ผิวพรรณก็ไม่ค่อยดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดี ประจำเดือนก็มาไม่ปกติ ปวดท้องนะคะ ตึงหน้าอกเวลาที่มีประจำเดือน
มีอาการตกขาวและช่องคลอดมีกลิ่น
แล้วก็ไม่ค่อยเจริญอาหาร
อ่ะ ลองทานตัวนี้สิ ยาสตรีหลักเซา
นี่นะคะก็คือตัวนี้เนี่ยปอนได้ลองทานมา 1 อาทิตย์แล้ว เขาเนี่ยช่วยในเรื่องของการรักษาภาวะโรคโลหิตจาง ให้เลือดกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังช่วยเรื่องของการบำรุงโลหิตด้วย และปอนเนี่ยก็ยังรู้สึกได้อีกนะคะว่ายาสตรีหลักเซาตัวนี้เนี่ยเขาช่วยบำรุงผิวพรรณให้กลับมาเปล่งปลั่ง ผิวพรรณสุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็มีเลือดฝาดแบบนี้เลยค่ะ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายให้สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยแก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ บรรเทาอาการปวดท้องและคัดตึงหน้าอกขณะที่มีประจำเดือน ยังไม่หมดนะคะ ก็คือยาสตรีหลักเซาเนี่ยเขายังช่วยในการลดการตกขาวนะคะ แล้วก็ป้องกันช่องคลอดมีกลิ่น และยังช่วยบำรุงร่างกายเสริมกำลัง แล้วก็ยังช่วยให้เจริญอาหารอีกด้วยนะคะ
ปอแนะนำให้ทานเป็นประจำครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะ วันละ 3 เวลาก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น ก็คือยาสตรีหลักเซาเนี่ยครบ ทานหมดสวยแน่ๆ อยากให้ผู้หญิงทุกคนได้ไปลองกันนะคะ